สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับผมแม็กกีต้าร์นะครับทางช่อง YouTube เอาละครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนเล่นเพลงกวนตีนนะครับผม ของวงแม็กพิก แม็กแพ็ก หรือเปล่านะครับ พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะครับผมที่กำลังฮิตกันนะครับใน TikTok ในช่วงนี้นะครับสำหรับเพลงกวนตีนนะครับที่เขาตัดไปเล่นกันนะครับทำไมมึงจะทำไมกูนะ เราจะมาสอนเล่นกีตาร์นะครับ rhythm นะครับผมในช่วง intro นะครับว่าเล่นกันอย่างไรนะครับเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับผมเพลงนี้ก็จะเล่นในคอร์ด E minor นะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับก็จะเป็นประมาณ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม วิธีการเล่นนะครับเล่นอย่างไรเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เรา นะครับดีด power chord นะครับจากที่คอร์ด E นะครับ โดยการเอานิ้วชี้ทาบนะครับเส้น 5 แล้วก็เส้น 4 แบบนี้นะครับ แล้วเรามาดูมือข้างที่ดีดนะครับแล้วก็จะ ทำการดีด power chord ก็จะเป็น ดีดแบบไม่ต้องอุดสายนะครับ ดีดลง2ครั้งไม่ต้องอุดสาย ครั้งต่อไปจะเป็นการอุดสายนะครับ ดีด2ครั้งเหมือนกัน อุดสาย เสียงอุดสายของ2ครั้งตอน จะถึงห้องนี้เราก็ปล่อยสายนะครับก็จะเป็น ทำ2รอบนะครับผม ครั้งแรก เดี๋ยวจะเล่นให้ดูช้าๆก็แล้วกันนะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ห้องแรกนะครับ ก็จะจบแค่นี้นะครับสำหรับ intro นะครับเราก็เล่นวนไปวนไปนะครับ แค่นี้ครับผม intro นะครับนอกนั้นแล้วก็คือเล่นวนไปวนไปวนไปจนถึงรอบเพลงเลยนะครับผม อยากจะทำให้ช้าๆให้ดูนะครับ ก็ปัดลงสองครั้งแบบไม่ต้องอุดสาย แล้วก็อุดสายแล้วก็ปล่อย ตอนที่เราดีดนี่คืออุด ลูกสุดท้ายแล้วก็ค่อยปล่อยเดี๋ยวไม่ต้องอุดนะครับ ก็คือ ทำสองครั้งนะครับ แล้วก็มา อุดแบบ นี่คือ ลูกจบนะครับ สำหรับ intro นะครับ ประมาณนี้ครับผมง่ายๆนะครับลองไปฝึกกันดูก็แล้วกันนะครับหวังว่าจะเข้าใจนะครับผมก็จะเป็น โอเคครับฝากติดตามด้วยก็แล้วกันสวัสดีครับ